สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะพามาปลูกมันหวานนะคะ เป็นมันหวานมันม่วงนะคะ ที่ว่ามีหัวสีม่วงหัวสีส้มนั่นแหละค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่แม่จ๋าทดลองนะคะ ในการปลูกมันหวานมันม่วงนะคะ ปลูกจากหัวนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าแม่จ๋าจะมีวิธีการปลูกมันหวานแบบไหนเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่เขาปลูกมันนะคะเขาปลูกเมื่อวันที่1มีนานะคะ มื้อนี้นะคะ วันที่8นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็เห็นแล้วนะคะ เขามีรากงอกออกมาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาจะยกระดับเขาขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะหักนะคะ เพื่อป้องกันบ่ให้รากเขาหักนะคะ แล้วก็ให้รากเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เขาจะใส่ไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ ปักเขานะคะ ปักเพื่อให้หัวมันของเขาลอยอยู่เหนือน้ำประมาณนี้เนาะ นี่นะคะเขาก็จะแท่งไม้ไปประมาณนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ นี่ค่ะเขาจะปักเข้าไว้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อให้เขาถ่วมหัวมันของเขานะคะ เสร็จแล้วในส่วนตัวนี้นะคะ เขาก็มีรากงอกออกมาให้เขาได้เห็นขึ้นกันนะคะ นี่นะคะ
อันนี้
แต่ว่าเขาจะเอาตรงนี้ออกนะคะ เขาจะเอาปากขวดตรงนี้ออกนะคะ เขาจะปักเขาลงไปในนี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หัวมันของเขาจะลอยอยู่ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็รากเขาก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วอันนี้เขาก็จะเอาน้ำมาเติมอีก เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งการเจริญเติบโตเขาต่อไปค่ะ มื้อนี้จะมาอัปเดตนะคะ มันหวานนะคะ มันหวานมันม่วงนะคะสำหรับ2กระถางนี่นะคะ ที่เขาออกรากมานี่นะคะเขาเริ่มเอาเข้ามาแช่น้ำนะคะเขาเริ่มปลูกในน้ำนะคะ วันที่1นะคะ มื้อนี้กับวันที่17นะคะ ผ่านไป17มื้อเนาะรากของเขานะคะ ก็ออกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมียอดแตกออกมาให้เขาได้เห็นแล้วนะคะ นี่2ยอดแล้วนะคะ ที่แตกออกมาให้เขาได้เห็นเนาะแต่ว่าอีกหัวนี่ยังบ่ทันได้มีนะคะ หัวนี้ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนทั้งนี้นะคะ3หัวนี่ทุกหัวนะคะ เขาแตกรากออกมาให้เขาได้เห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีนอออกมาข้างล่างนะคะ นี่สังเกตเบิ่งนะคะ ข้างล่างมีนอออกมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเบิ่งยอดเขาโผล่มาข้างล่างนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะจั่งไหนเนาะแต่ว่าด้านบนเนี่ยยังบ่ทันได้มียอดมีหยังให้เห็นนะคะ สำหรับสามหัวนี่นะคะเฮาปลูกหลังอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตัวเนี่ย ที่มีรากออกเต็มเนี่ยคือเฮาปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งนะคะ ห่างกันอาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาก็จะแบบว่างอกนะคะ มีรากงอกรากหยังก็รู้สึกว่าเขาจะทันกันอยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับการดูแลรักษาเขานะคะเฮาก็เติมน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เพื่อป้องกันบ่ให้น้ำเน่านะคะ เดี๋ยวรากของเขาจะเน่านะคะ ดูแลง่ายๆประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เฮาก็ตั้งไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็หิมะตกเนาะเฮาก็ตั้งไว้ในบริเวณที่ว่ามีแสงส่องถึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการดูแลรักษาง่ายๆในบ้านนะคะ ช่วงที่ข้างนอกหนาวเป็นหิมะนะคะ เดี๋ยวจังไหนก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ รอติดตามผลกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ จะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นมันหวานนะคะ สีม่วงกับสีส้มนะคะ ที่เฮา ได้เฮ็ดการปลูกไว้นะคะแช่น้ำแบบนี้เนาะนี่ เบิ่งรากของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ซึ่งหน่อที่เขางอกออกมานะคะ พี่น้องจ๋าเขาก็บ่มีรากเนาะ เดี๋ยวเขาจะตัดออกนะคะ ตัดในส่วนที่เป็นหน่อนี่แหละออกนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อให้หน่อของเขานะคะ เกิดราก แล้วเดี๋ยวเขาจังจะเอาไปลงดินปลูกทีหลังนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่ เป็นต้นที่เขาตัดแล้วนะคะตะกี้เนาะนี่ เพิ่งตัดตะกี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเอาส่วนนี้นะคะ ไปแช่น้ำเนาะเพื่อให้เขามีรากนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกต่อไปเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ เขาจะได้ลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปปลูกทั้งนี้นะคะย่านเขาบ่เกิดให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะแบบว่าเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ ไว้สักพักให้เขางอกรากก่อนนะคะ เดี๋ยวจังจะเอาไปปลูกค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกมันหวานนะคะ ซึ่งมันหวานเนี่ยเฮาแช่นะคะ แช่น้ำไว้โดนแล้วนะคะ เป็นเดือน2เดือนแล้วเนาะตั้งแต่หิมะยังบ่ทันละลายนะคะ นี่นะคะ เขาก็ออกรากยาวนะคะ ทุกอันแล้วนะคะ เราก็ รอว่าให้เขาร้อนนะคะ แล้วก็อากาศดีจะเอาเขามาปลูกนะคะ แต่ทีนี้รอไปรอมาเขาก็อากาศบ่ดีนะคะ ก็ยังหนาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่จ๋าก็เลยตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอาลงดินปลูกนะคะ แต่ว่าจะปลูกในกระถางเนาะ เพราะว่าคันรอไปก็บ่ฮู้ว่าอากาศจะดีตอนไหนนะคะ เพราะว่าปีนี้อากาศบ่ดีเลยนะคะ อากาศเป็นอุปสรรคในการปลูกผักมากๆค่ะ รากเขางอกแล้วนะคะ นี่ แม่จ๋าจะทดลองนะคะ เป็นการปลูกมันหวานปีแรกเนาะ อันนี้เป็นกระถางนะคะ ที่แม่จ๋าจะใส่ปลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ดินใส่หยังเรียบร้อยแล้วกระถางกับแบบว่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาทดลองปลูกค่ะพี่น้องจ๋าว่าเขาจะเป็นจั่งไหนนะคะ เกิดบ่เกิดก็เดี๋ยวจั่งว่ากันค่ะ ทดลองไปเนาะ รากเขาหลายมากๆค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งนะ เฮาบ่มีหม่องปลูกนะคะ เฮาก็จะบ่แยกออกนะคะ ก็จะปลูกเขาลงไปทางนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ว่าจะบ่ลง ว่าจะรอให้แดดร้อนกว่านี้ก่อน ให้อากาศร้อนกว่านี้ก่อน แต่ว่าก็ลิโตนเขาค่ะ พี่น้องจ๋า อยู่ในน้ำโดนแล้วนะคะ เขาก็จะขาดสารอาหารเนาะ นี่นะคะ ใบก็จะบ่งามปานใดนะคะ ก็เลยตัดสินใจเอามาลงปลูกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ จะมาอัปเดตนะคะ มันหวานให้เบิ่งเนาะ หลังจากที่เฮาเอาลงดินไปแล้วนะคะ ช่วงนั้นก็คือแบบว่าฝนตกนะคะ อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นมาเขาเจอแดดนะคะ ซึ่งช่วงที่เขาเจอแดดนะคะ เฮ็ดให้มันหวานของเฮานะคะ ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ออกใบเขียว แล้วก็เริ่มมีเครือมีหยังแล้วนะคะ นี่ ก็เป็นหยังที่ไวมากๆนะคะ ในช่วงที่เขาเจอแดดนะคะ นี่ เขาก็จะมีเครือมีหยังให้เราได้เห็นประมาณนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เขามีแดดนะคะ เขาก็เริ่มแตกใบแตกหยังขึ้นมานะ แม่จ๋าก็บำรุงเขาด้วยน้ำฮอร์โมนนะคะ ที่แม่จ๋าเฮ็ดทิ้งไว้เนาะ เอามารดเขานะคะ เพื่อเร่งให้เขามีเครือมีหยังแตกออกมา แล้วก็หวังว่าเขาจะงาม แล้วก็ลงหัวให้นะคะ มีหัวให้เราได้เก็บกิน หรือว่าได้ต่อยอดในการปลูกนะคะ ได้เฮ็ดพันธุ์ในครั้งต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นการปลูกมันหวานครั้งแรกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาลุ้นนะคะ เบิ่งว่าเขาจะให้ผลผลิตเฮาบ่นะคะ หรือว่าจั่งใดก็เดี๋ยวมาติดตามผลรอลุ้นไปนำกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกติดต่อกันมื้อหนึ่งหรือสองมื้อนะคะ การปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เฮาปลูกในกระถางนะคะ ก็จะบ่เป็นการดีนะคะ เพราะว่ากระถางเฮาจะแบบว่าอุ้มน้ำเนาะ เขาก็บ่คือเฮาปลูกลงดินแบบธรรมชาติ เขาจะสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ว่าในกระถางนะคะ เฮาต้องเอาเขาเข้าฮ่มนะคะ อย่าให้เขาโดนน้ำฝนมากเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาเฮารดน้ำเขานะคะ ก็อย่าให้เขาได้รับน้ำมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ ส่วนปัญหาเรื่องศัตรูพืชนะคะ หรือว่าแมลง หรือเพลี้ยหรือหยังนะคะ ก็บ่มีนะคะ บ่มีมารบกวนนะคะ ต้นมันของเฮานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปลอดภัยดีนะคะ บ่มีปัญหาหยังเนาะ อย่างเดียวที่มีก็คือแบบว่าสภาพอากาศนะคะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตกนะคะ ซึ่งเฮาก็ต้องเที่ยวยกออกยกเข้านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโดนฝนเกินไปก็ต้องยกเข้าร่มนะคะ แต่ว่ามื้อไหนที่มีแดดนะคะ เฮาก็จะยกเขาออกมาให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดให้เพียงพอนะคะ เพื่อเขาจะได้แบบว่ามีหัวมีหยังให้เฮาเนาะ สำหรับในการปลูกมันหวานนะคะ กะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า เอามาฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจั่งไหนมารอลุ้นรอติดตามผลกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะอัปเดตคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ